ต่อไปมาพบกับปรัชญาที่2นะครับ ชื่อปรัชญาว่านิรันตรนิยมนะครับ หรือภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่าตัว P ตัวแรกนะครับ ลองทายกันดูนะครับว่าเป็นตัวอะไรตัว E นะครับ เฉลยเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ perennialism นะครับ ปรัชญานี้สาระสำคัญของอาจจะศึกษาตามแนวปรัชญา สารถะ มีดังนี้นะครับ 1. การศึกษาเป็นไปเพื่อ ขจัดตัวกิเลสนะครับ แล้วก็ 2. ให้การศึกษาแก่มนุษย์เพื่อให้รู้จักใช้ปรัชญาในทางที่เหมาะสม 3. ผู้เรียนต้องแสวงหาความรู้ในเรื่องสัจจะอันนิรันดร์ 4. การศึกษาไม่ใช่เป็นการเอาอย่างชีวิต เป็นการเตรียมตัวเพื่อชีวิตนะครับ และข้อ 5 ผู้เรียนควรได้รู้พื้นฐานบางประการในสิ่งที่แท้จริงที่ถาวร 6. วิชาหลักได้แก่วรรณคดี ปรัชญาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ให้เรียน อดีตเพื่อนำมาประยุกต์ในปัจจุบัน สำหรับจุดมุ่งหมายของการศึกษานะครับ ข้อ 1 มุ่งเพื่อพัฒนาสติทางปัญญาการใช้เหตุผลของนักเรียนให้มากที่สุด 2. เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสศึกษาเหมือนเหมือนกันทุกเวลาทุกสถานที่นะครับ
เรามาดูเนื้อหาวิชากันนะคะ ก็คือจะเน้นเนื้อหาวิชาตามลำดับความจำเป็น โดยเฉพาะพัฒนาการทางสติปัญญาและเหตุผล เน้นวิชาที่ส่งเสริมพัฒนาการความรู้ความสามารถทางสังคม และคุณความดีทางจิตใจ ส่วนการจัดชั้นเรียนนะคะ ก็คือห้องเรียนต้องมีความเรียบร้อยอยู่ โต๊ะเก้าอี้ต้องอยู่กับที่ วิธีการสอนก็คือจะยึดครูเป็นศูนย์กลาง นักเรียนมีหน้าที่รับความรู้ท่องจำและปฏิบัติตาม ใช้วิธีสอนแบบบรรยายเป็นหลัก ส่วนครูผู้สอนจะทำหน้าที่รักษาระเบียบวินัยของชั้นเรียน หาความรู้ความชำนาญในวิชาที่ จะสอน การจัดทำหลักสูตรโดยยึดปรัชญานี้นะคะ ก็คือใช้วิธีการเช่นเดียวกับปรัชญาสารถนิยมค่ะ เราไปดูปรัชญาที่ 3 กันเลยนะคะ